สบายดีพี่น้อง
ฮะ โอ้ บ่ได้แบกมาดอก อยู่หั่นล่ะ เอาอยู่หั่นมา อยู่หั่นลงเลย
พ่อยุทธเอามาแล้ว
เอามาแล้ว
หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยพี่น้อง พ่อยุทธหว่านปุ๋ยแล้ว
ตั้งแต่ผัดดำมา แต่ดำก็บ่ได้ฮองพื้นเนาะ งานนี่มา
หว่านปุ๋ยกับคุณยาย ฟ้ากำลังมืดมา โอ้ย งามอยู่ดอก
หว่านปุ๋ยหน้าน้ำบ่ได้หว่านยากเลย ยังบ่
ยัง เบิดแล้วติ
มาเติมสิข้านกลับมา
แต่จะหว่านลัดแม่ใหญ่มาพี่ แม่ใหญ่ท่านหว่านตัวนี้ อันนี้ดำเอาเด้อพี่น้อง ในนี่ดำเอา แม่ใหญ่หว่านไปพุ้นเลย ยาย หมดแล้ว ห้วย หว่านออกไปไกลๆ พี่แม่หว่านมาเพีย เออ
เบิดไป
บ่
นี่หว่านเนี่ย
แกนี่หว่านแล้ว
นี่เนาะ น้ำแม่ น้ำทาง
ต้นปอดปลา ปอดแปด บ่ตายเด้นี่
มันฮากฟูน้ำเสยแล้ว
มันสิไปอันผสมกับข้าวเฮา ใส่หม่องใดยาย
นี่ละ
แล้วแล้ว
หว่านหม่องบ่งามนี่แน่เท่านี้ อีแม่ ไง อีแม่ ปวกนี่ เออ
อยู่มาให้นะเฒ่า
ว่าสิย่างเลาะไปทางพุ้น
คมถอลงนะยาย คมถออัดลง
สิหว่านแน่ แต่ถ้าทางมันเหลืองติ
เจ้าเอาสุกไป
แม่ติ่งสิพาเลาะเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ ได้เวลาหว่านปุ๋ย นาดำนี่แหละพี่น้อง พ่อยุทธกับแม่ติ่งว่าดำนานี่ บั้งไฟคือบ่มาเอาเด้เนี่ย บั้งไฟนี่ งามบ่พี่น้อง
เดี๋ยวมาตัดใบออก
ติ่งสิพาเอาหน่อไม้ ฮะ เขาบ่ต้องหว่านมาดอก มันงาม มันสิล่มโพดเพีย หว่านหม่องมันเหลืองๆ พี้ เอ๊ะ ท่วมหัวแล้ว ติ่งสิพาเอาหน่อไม้ เพราะว่าคือมดแดงแท้ล่ะพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ เอ้า บ่มีเสียม เฮาเอามีด มดแดงกับพ่อมดแดงพี่น้อง หักเอาเลยเฮา หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ ไปต้มไปเสริม โอ้ย พี่น้อง พ่อยุทธก็หว่านปุ๋ย แม่ติ่งก็หาหน่อไม้ ไปเสริม ไปเสริม เสริมไปต้ม มันใกล้สิออกเบิดแล้วพี่น้อง น้อยน้อยคนละเฉลี่ย ป๊าด หม่องนี้มางามแท้
หม่องพี่ยังแข็งตัว
อันใส่ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อเด้พี่น้อง
อันนี้ถืกน้ำเด้นี่ อันนี้ถืกน้ำเด้นี่
พ่อยุทธสิบ่ได้มาอั่นตัดใบออกตินี่ โอ้ย หน่อไม้พี่น้อง ทั้งขึ้นสูงอะ ปูนอยู่ทางในก็มี หน่อไม้ของเราเอง เพิ่นเอิ้นหน่อไม้เสี่ยงภัยเด้อพี่น้อง หน่อไม้เสี่ยงภัย
ซ้ำกะตานี่
ว้าย สิใหญ่คักแท้ อยู่ว่าก่อเขาแตกก่อซ้ำกะตาพะนะ
มันเหลือนั่นไหมเฒ่า มันเหลือปูเหลือนั่นไหม เหลือปูเหลือหอยไหม มันปุ๋ยพญาศักดิ์ลงมา
บ่ เขาเจ้าหัวตะปล่อยสิปุ๋ยมาตะใส่ เขาเจ้าหัวตะมีน้ำวังมันพร้อมกันนี่ล่ะ ฟังฝนมา ที่เดี๋ยวนี้ล่ะ เขาเจ้าก็หัวตะปล่อยลงมานี่ มันหัวตะปล่อยมื้อนี้คือหมู่บ้าน นี่ทนตัว เอ้ย สะออนเขา เอาพ่อใหญ่หม่องนี้มันคือเป็น
ปูยังวะ
อียายสามนั่นบ่
แม่น
สามมันเลยขึ้นบ่ทันหมู่
มีแต่กอใหญ่
เอาพี่น้อง
ๆ บ่ มันบ่ยังเลยเด้ มันตายเลยดิ
ฮะ
มันตายเลย มันบ่ยังเลย
เอายายมาสามมันก็กินอีกติ
แม่น
โอ้ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง